ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครบบาสเกตบอล เอ็น บี เอ สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ลงสนามทั้งหมดถึง เก้า คู่ครับและ สาม คู่ที่ผมหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ เอ็น บี เอ วันนี้ครับประกอบไปด้วย Atlanta Hawks ดวลกับ Orlando Magic Denver Nuggets ครับดวลกับ Charlotte Hornets ครับและ San Antonio Spurs ครับดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสง Phoenix Suns ตอน เก้าโมงครึ่ง ไปที่คู่แรกกันก่อนครับการพบกันระหว่าง Atlanta Hawks ครับดวลกับ Orlando Magic ครับโดยเจ้าบ้าน Atlanta Hawks เปิดสนาม State Farm Arena ครับในวันนี้นะฮะตอน เจ็ดโมงครึ่งครับโดย line-up ที่เป็นไปได้ฝั่งเจ้าบ้านนำโดยแม่ทัพเหยี่ยวหนุ่มเทรยังกับไดเซลแดเนียลครับเสริมด้วยซัคคารีริซาเชอร์ดรัมดับหนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ มูฮัมเหม็ดกูเย่แล้วก็ออนเยกาโอคองวูเป็นเซนเตอร์ส่วนทีมเยือนครับออร์แลนโดเมจิกนำโดยมาเทพเปาโลแบนเคโรและแฟรงค์วากเนอร์เสริมด้วยโคเอนโทนีเคนทาเวียสคาเวลโป๊ปและโกกาบิตัสเซ่ห้าเกมหลังสุดฮอกชนะสามแพ้สองเช่นเดียวกับออร์แลนโดเมจิกครับ ออร์แลนโดเมจิกเป็นทีมที่มีเกมรับยอดเยี่ยมครับก็ถือได้ว่าทีมไหนเจอกับออร์แลนโดเมจิกก็จะมักจบด้วยสกอร์ต่ำเสมอครับแม้แอตแลนตาฮอคส์เองจะมีเกมรุกที่ดีครับแต่มาเจอเกมรับของออร์แลนโดเมจิกในวันนี้ครับก็น่าจะเจาะไม่เข้าเหมือนกันครับทุกสำนักมองว่าเมจิกเป็นต่ออยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ครับถึง สอง แต้มแต่วันนี้การเลือกข้างค่อนข้างจะเสี่ยงครับเนื่องจากมีโอกาสชนะกันทั้งสองทีมผมว่าไปสกอร์ต่ำ สองร้อยยี่สิบสาม น่าจะปลอดภัยที่สุด ไปที่คู่ที่สองกันต่อการพบกันระหว่างไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตดวลกับชาร์ลอตฮอร์เนสครับ เก้าโมงตรงตามเวลาในประเทศไทยครับโดยเจ้าบ้านนำโดยนินจาเต่ารัสเซลเวสต์บรูกจามาลเมเร่ ไมเคิลพอตเตอร์จูเนียร์อารอนกอร์ดอนและนิโคลาโยคิชมาเทพตัวอีดิทครับส่วนชาร์ลอตฮอร์เน็ตประกอบไปด้วยซุปตาลาเมโลบอลนิกสมิธจูเนียร์โจชกรีนไมค์บริดเจสและก็มาร์ควิลเลียม ห้าเกมหลังสุดเดนเวอร์นักเก็ตชนะรวดครับส่วนชาร์ลอตฮอร์เน็ตครับเพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะ แอล เอ Lakers ได้แบบเหลือเชื่อหักปากกาเซียนครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเกมนี้บุกมาเยือนเดนเวอร์นักเก็ตของจริงของแท้ครับที่สนามบอลอารีนาและเดนเวอร์เองครับตอนนี้ก็ขยับอันดับขึ้นมาเป็นอันดับสามในสายตะวันตกผลงานถือว่าเข้าฝักเข้าฟอร์มขึ้นเรื่อยๆครับ วันนี้ชาร์ลอตฮอร์เน็ตเองครับคงไม่ฟลุกเหมือนเมื่อวานครับบุกมาเยือนบอลอารีนาวันนี้น่าจะแพ้กลับไปแบบเละเทะครับ โดยทางด้านทุกสำนักมองว่าเดนเวอร์นักเก็ตต่อประมาณ สิบห้า สิบหก แต้มวันนี้ผมว่าน่าจะข้ามฟากได้ยืนฝั่งเจ้าบ้านเดนเวอร์ ไปที่คู่ที่สามกันต่อการพบกันระหว่างซานอันโตนิโอสเปอร์ครับดวลกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันตอน เก้าโมงครึ่ง เจ้าบ้านสเปอร์นำโดย ซี พี ทรี คริสพอล และก็เดียรอนฟ็อกซ์ครับ โดยวันนี้น่าจะยังไม่มีวิกเตอร์เวนบันยาม่าในการลงสนาม เสริมด้วยเดวินวัสเซล และก็เฮริสันบาร์นส์ครับ โดยเซนเตอร์ครับ ใช้เป็นซันโดรมามูเคลาวิลลี่ครับ ส่วนทีมเยือนอย่างพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันประกอบไปด้วยไทอุสโจนเดวินบูเกอร์ เควินดูแรนต์โบโบ และนิกริชาร์ด โดยเจ้าบ้านสเปอร์ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ ยี่สิบเก้า รั้งอันดับ สิบสอง ในสายตะวันตก ส่วนฟินิกซ์ซันร่วงลงมาอันดับ สิบเอ็ด ในสายตะวันตกชนะ ยี่สิบหก แพ้ ยี่สิบแปด คู่นี้ถือว่าสูสีมากครับ เนื่องจากเป็นบาสที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ทั้งคู่ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าจะเกิดขึ้นคือเป็นบาสแรกครับในคู่นี้ ผมก็ยังมองว่าคู่นี้ครับสเปอร์กับซันน่าจะเปิดหน้าแลกกันแบบยับครับ สองร้อยสามสิบเจ็ด เปิดมาค่อนข้างสูงมาก แต่วันนี้ครับทั้งสองทีมนำโดยเดียรอนฟ็อกซ์และก็เดวินบูเกอร์ เควินดูแรนต์น่าจะช่วยผลิตสกอร์กันได้เกิน สองร้อยสามสิบเจ็ด ยืนฝั่งสูงในคู่ที่สาม ทัศนะจารย์เจ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เช้าวันศุกร์ แอตแลนตาฮอคส์เจอกับบาสต่ำอย่างออร์แลนโดเมจิกยืนฝั่งต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบสาม เดนเวอร์นักเก็ตเจอกับทางด้านชาร์ลอตฮอร์เน็ตเกมนี้ชาร์ลอตน่าจะไม่มีฟลุกครับ น่าจะแพ้เกิน สิบห้า แต้มยืนฝั่งเดนเวอร์ ส่วนคู่สาย เก้าโมงครึ่งสเปอร์เจอกับพระอาทิตย์ฉายแสงฟินิกซ์ซันครับ ทั้งสองทีมต้องการชัยชนะและมีฝีมืออยู่ในระดับใกล้เคียงกันมากตอนนี้ สองร้อยสามสิบเจ็ด ยืนฝั่งสูงน่าจะปลอดภัยที่สุดสำหรับคู่ซันกับสเปอร์ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ